ไปหาเห็ดนะครับ ดูสิ ไอ้พวกเห็ดปวกเห็ดโคนนี่ แถวอีสานกำลังออกกันเลยช่วงนี้ แถวข้างบ้านเราล่ะจะมีไหม หรือว่ามันอยู่ที่ดินด้วยวะไม่เห็นนะ สภาพดิน มันไม่เหมือนกัน ลงทุนเข้ามาหาในป่าข้างบ้านเลยนี่ ป่าต้นตะขบ อืม อืมป่ามันไม่เคยออกก็ไม่ออกจริงๆเนาะ ฝนก็ตกอยู่นะช่วงนี้ ก็ตกบ่อยนะ เพิ่งจะ ฝนเพิ่งจะหยุดไปสองสามวันนี้ อืม โอ้โห แต่เดิมนี้มันเป็นทุ่งนานะเนี่ย แถวนี้เป็นทุ่งนาเขาเอาดินมาถม เอาดินมาถมถมเขาจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร ถมไว้หลายปีแล้วทีนี้จน หญ้ามันขึ้นรกไปหมดแล้ว อืม ไหนเนาะ โอ้ย มีได้เฮ็ดได้หอนพี่เดียวพ่อดอก ป้ากับป้าจะซื้อ ป้ากับป้าสิซื้อ นั่นน่ะ ข้าวก็สวยอยู่นะครับข้าวนี่ดูข้าวเป็นกอสวยงามเลยนะ แต่หญ้าก็เยอะ เพราะทำนาแถวนี้เป็นนาหว่านอย่างเดียว นาหว่าน น้ำก็มีนะถ้าเป็นแถวอีสานโอ้ยมาปักเบ็ดได้ปลากินเลยเนี่ย แต่ดูท่าแล้วแถวนี้ไม่น่ามี เพราะมันมียาเยอะเขาฉีดยา เอ้ย มาเลาะหาเห็ดไม่ได้เห็ดสักกระดอก กลับดีกว่า นี่จอมปลวกจอมเบลอเลย ห้วยหลงทางเปล่าวันนี้ หลงทางหลงทาง หลงทาง โอ้ยพี่น้องเอ้ยขี้เสนงหาเห็ดกะหมานกับบีมานเบรจักดอก เห็นเขาไปหาเห็ดเซลๆตะบาน บนป่าเข้าไปนะมื้อนี้ นะ ผู้เจ้ากะ เบิ้งว่าหาเธอมันอ้อแถวนี้ ป่าหกเป็นแต่อ้ออยู่แต่มันมีเม้น ป่าเห็ดแนวว่านะ มันป่าเหรอ ป่าแคมเฮินหน้าเฮินหน้าหมู่บ้าน ว่าตื่นแต่เช้าอยู่ได้นี่กะ แดดออกละมาลางมาลิงละ อืม เนาะเบิง ป่ากกมะกะเสะแถวนี้มันหลาย ไม่ได้เห็ดพอดอก อืมเหยียบขี้หมาโอ้ ได้แต่ขี้หมา อืม มาแล้วเขามาแถวนี้ โอ้ย มีส่งคือเด้ นั่นน่ะป้าจะหกโอ้ยยุงหลายดิ อืม ป้าน่ะหกหก อืม มีกินเนาะ อืม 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 ง่าย คันขุดดอกเท่าได้ดอกนี่คืออะไรวะ มาหลาย อืม อืม เหาะสักก่อน เนี่ยจ๋า บ่ได้กินย้อนดอกแบบนี้ เมืองป่าหรือว่าหกแค่ นั่นน่ะป่า เนี่ยเดี๋ยวป่าเฮ็ดบ้านเฮาแล้วแต่มันบีออก อืม สวยดิ เหยียบขี้หมา กบมาตะกบอันนี้มึงแดกกบมากใหญ่ เป็น เกือบสิบปี โอ้ย เอาแล้วบัดนี้ว่าจะป่าแล้วมีเหลืองดอก มีเห็ดจากดอก โอ้ยเด็ดหนอละ